ยาย
อะไร ที่ข่าวระดับต้องถือว่าเก๋าคุณรู้ไหมในโรงพยาบาลเนี่ย
ยาย
ยายว่าไง
เอกชนเนี่ยฟาวิพิราเวียรักษาไม่ได้ แล้วคนไข้กำลังอยู่ในขั้น
ยายว่าอะไร
เพิ่นถามหายาย
วิกฤตโรงพยาบาลเอกชนก็เลยเอายาตัวหนึ่งที่
ยายไปไหน
ไหนไปเรียกหายายใหม่สิไปเรียกหายายใหม่สิ
ยาตัวนี้เขาเรียกว่าเรมเดซิเวียเรมเดซิเวียเนี่ยมันทำให้เชื้อที่เห็นอยู่เนี่ยลดลงมา
ยาย ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง
เนี่ยจากฟาวิพิราเวีย
เรียกเรียกใหม่
เสียงยายแล้ว
ซึ่งเชื้อมันอยู่ที่ปากกว่า
ปีเตอร์อยู่ไหนอะโอ้ ยยายน่ะตามหาเสียงอยู่
เรมเดซิเวียเนี่ย
ยายไปไหนมา
ยายไปรีสอร์ทมาครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มียายไปแล้วยายไม่โรงเรียน
<laughs> ยายไปไหน
ยายไปโรงเรียน
ยายมายายไม่ได้ไปโรงเรียนยายจะไปเอาหนังสือให้พี่นักเรียนอยู่ พี่นักเรียนมาใหม่คนหนึ่งเดี๋ยวเราจะขี่รถเข้าโรงเรียนแล้วเราก็จะไปส่งหนังสือพี่เขาเอาไหม
ไป
ไป
เอา
ไปเข้าโรงเรียนไปอะเข้าโรงเรียนเอาหนังสือไป.